วันนี้ วันนี้ก็จะมารีวิวรถถังที่ผมสร้างประมาณสัก เอ่ม หนึ่งชั่วโมงนะครับ นี่ มันได้แค่นี้แหละ ผมขี้เกียจแต่ง อย่างนี้ ยิงตรงนี้ แต่ผมเผลอไปใส่นี่ แต่ก็มาขอโทษนะ นี่ก็คือนี่ตรงนี้ แล้วก็ป้อมปืน แต่ถ้ายิงแบบนี้ก็จะโดนหัวคนขับ คนขับ อาจริงผมลืมสร้างที่นั่งตรงนี้เดี๋ยวผมก็สร้างทีหลังนะ นี่อันนี้ผมก็ไปหามาก็ได้อย่างนี้ครับ ผมสร้างมาใช้ตั้งนานนะนี่ ผมใช้เหล็กต่อกันกลายเป็นเส้นอย่างนี้นะ ผมลืมไปว่าผมล็อกอันนี้ไว้ ขอกลัวมันเส้นมันกระจาย ทุกคนก็หาไปทำได้นะ แต่อย่าไปใช้เส้นแบบไอ้พวกนี้นะ นี่อันนี้ อันนี้ด้วย ก็อย่าไปนะ แต่สำหรับคนที่อยากทำก็คือต้องปรับให้มันเป็นอย่างนี้ด้วย ทำให้มันทะลุนะ วันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ขอไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีครับ